ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ เป็นองค์กรเพื่อสังคมค่ะ ไม่ใช่ธุรกิจ เราต่างกับธุรกิจตรงที่เราไม่ได้มุ่งแสวงหากำไร เพราะเราไม่ได้ทำธุรกิจการค้าใดๆ เราไม่มีสินค้า เราไม่มีการลงทุน เราไม่มีกำไรขาดทุน เราไม่มีการขาย เราไม่มีคอมมิชชั่น สิ่งที่เรามีก็แค่การให้และการรับเท่านั้น เป็นการช่วยเหลือเอื้ออาทร ระหว่างสมาชิกและการช่วยเหลือสังคมค่ะ การสมัครเข้ามาในชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ ก็จะมีสอง แบบนะคะ แบบที่หนึ่ง สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ ผู้นำนะคะ แบบผู้นำเลย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท นะคะ และแบบที่สอง สมัครเข้ามาในโครงการสัจจะสงเคราะห์พลังบุญเพื่อสวัสดิการสมาชิกของชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ หนึ่งพัน บาทค่ะ สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ เราก็จะต้องอ่านข้อมูลทำความเข้าใจนะคะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การอ่านข้อความในนี้นะคะ ในใบสมัคร ข้าพเจ้ามีเจตนาในการชำระเงินจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ในครั้งนี้เพื่อการช่วยเหลือเพื่อนสมาชิก และเพื่อการทำบุญในโครงการของชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ ข้าพเจ้าทราบดีว่าไม่สามารถเรียกร้องขอรับเงินคืน หรือขอรับค่าตอบแทนใดๆ อันเกี่ยวเนื่องโดยตรงกับเงินบริจาคของข้าพเจ้าในครั้งนี้ นอกเสียจากการได้รับเงินช่วยเหลือจากเพื่อนสมาชิก ในภายหน้าด้วยเจตนาเดียวกันกับข้าพเจ้าในครั้งนี้เท่านั้น จึงลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐาน อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับ วันนี้เราสมัครเข้ามาในองค์กรเพื่อสังคมนะคะ เราจะต้องทำความเข้าใจ ให้มากนะคะ และเราก็จะต้องนะคะกรอกรายละเอียดให้ถูกต้องครบถ้วน และก็ถ่ายรูปนะคะ พร้อมกับบัตรประชาชน ส่งสมัครนะคะ และใบสมัครนี้นะคะ เปรียบเสมือนสัญญา ฉบับหนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อความสำคัญมากๆ เราต้องทำความเข้าใจ และเมื่อเราสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วนะคะ ก็จะต้องเขียนอีกหนึ่งใบนะคะ ก็คือใบสมัครโครงการสัจจะสงเคราะห์เพื่อสวัสดิการชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ อันนี้เนี่ยเป็นสวัสดิการของสมาชิก ซึ่งเราไม่ต้องเสียค่าสมัครนะคะ เราสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบผู้นำเราก็จะได้สวัสดิการนี้ฟรีเลยนะคะ แต่สิ่งสำคัญเลย เราก็จะต้องทำความเข้าใจก็จะมีข้อความให้เราอ่านอีกนะคะ ก็คือข้อความตรงกลางสีแดงนี้นะคะ จะเขียนเอาไว้ว่า ข้าพเจ้าขอสมัครเป็นสมาชิกโครงการสัจจะสงเคราะห์สวัสดิการสมาชิกชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ข้าพเจ้าขอให้สัจจะแก่สมาชิกโครงการว่า จะร่วมสมทบทุนเพื่อช่วยเหลือทายาทของสมาชิกโครงการสัจจะสงเคราะห์ที่เสียชีวิตรายละหนึ่งร้อยบาทและยินดีที่จะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เงื่อนไข ของโครงการทุกประการ อันนี้เป็นหน้าที่เลยนะคะถ้า เราสมัครเข้ามาแล้วเราก็จะมีหน้าที่ว่าถ้ามีผู้เสียชีวิตในกลุ่มเราจะต้อง ทำบุญนะคะ รายละหนึ่งร้อยบาท และการสมัครแบบที่สองนะคะก็คือเราจะเรียกว่าสมทบ นะคะสมทบก็คือเราไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะเขียนใบสมัครโครงการสัจจะสงเคราะห์พลังบุญนะคะใบนี้นะคะที่เป็นสวัสดิการของสมาชิกเนี่ยเราต้องสมัครเข้ามาในแบบสมทบต้องสละเงินนะคะ หนึ่งพัน บาท เพื่อที่จะสมัครเข้ามา จะได้รับสวัสดิการเลยนะคะก็จะมีกติกาเหมือนกันค่ะก็คือเมื่อเราสมัครเข้ามาแล้วเราก็จะต้องทำบุญช่วยเพื่อนรายละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าที่นะคะค่ะก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะให้ความสำคัญนะคะกับการสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกด้วยนะคะโดยเฉพาะการกรอกรายละเอียดต้องกรอกให้ครบถ้วนสมบูรณ์และถ่ายรูปส่งให้กับแอดมินนะคะของชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ค่ะ